เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวนะคะกับ JAZZ GK คันนี้เลย เอาไปผ่อน 12 เดือนแรก 4,999 นะคะ ราคาเต็มหลังจากนั้น 7,000 กว่าๆนะจ๊ะ ฟรีดาวน์นะ อยากข้างว่าถูกก็ดาวน์เพิ่มได้เลย คันนี้จะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ ตัว V ปี 18 นะ เกียร์ออโต้นะจ๊ะ กระจังหน้าสวยๆ หล่อๆ นะคะ มีไฟ daylight ให้นะ คันนี้ได้ล้ออลลอยติดรถมา เลขไมล์100,000นะคะ เป็นกุญแจ รีโมทนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ประตูแล้วก็มองข้างนะ มีแอร์แบ็ก2ลูกนะคะ พวงมาลัยมีโหมดเพิ่มเสียงลดเสียง เป็นระบบวิทยุนะคะ แอร์ manual แล้วก็ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ body เดิมๆนะคะ เบาะพับลงได้นะคะ เรียบๆแบบนี้ขนของได้เยอะมาก ส่วนด้านท้ายจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ2ตัวเนาะ คันนี้เดิมๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้เบอร์โทรลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า